แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์สอีก 2 เท่า หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับ รับเงินพิเศษ 100 บาท และฟรีโยกสล็อต 80 ครั้ง รายละเอียดอยู่ที่ First Comment เข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ อยู่กับผม Sir'Paak นะครับ คลิปนี้พามาดูปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะเบิ้ลค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ 2 เท่านะครับ ตอบแทนผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเดอะมิเรอร์สื่อของประเทศอังกฤษครับ รายงานข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น วางแผนจะยื่นข้อเสนอเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับบรูโน่ แฟร์นันด์สยอดเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสเป็น 200,000 ปอนด์หรือประมาณ 8.1 ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับ โดยจำนวนเงินดังกล่าวเป็นการเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากของเดิมแหละครับ แม้ว่าบรูโน่ แฟร์นันด์สเพิ่งย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงได้เพียงแค่ 11 เดือน หลังจากเซ็นสัญญาเป็นเวลา 4 ปีครึ่ง นับตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวปี 2020 นะครับ แต่ฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์รายนี้สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับเรดเดวิลส์มหาศาลครับ ขณะที่ฟอร์มส่วนตัวทำไปแล้ว 22 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จากการลงสนาม 37 นัด ภายใต้การคุมทีมของโอเล่กุนนาโซชานะครับ รวมถึงซีซั่นนี้ที่เจ้าตัวเป็นผู้นำเรื่องการทำประตู จากการยิงไป 7 ลูกกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 10 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 แหละครับ โดยปัจจุบันค่าเหนื่อยของบรูโน่ แฟร์นันด์สนั้นรับอยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 4.05 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับเจสซี่ ลินการ์ดมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอังกฤษ และก็ดีนเฮนเดอร์สันในด่านมือ 2 ได้รับอยู่แหละครับ และทางเดอะมิเรอร์ก็ระบุว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น มองว่าบรูโน่น่าจะเป็นกำลังหลักของทีมนะครับที่จะพาสโมสรก้าวไปข้างหน้า และเพื่อเป็นการตบรางวัลจากผลงานอันยอดเยี่ยมปีศาจแดงเตรียมจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้ 2 เท่า ซึ่งเท่ากับว่าบรูโน่จะได้รับเงินค่าแรงในสัญญาฉบับใหม่เป็น 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับและพร้อมขยายระยะเวลาสัญญาไปอีก 12 เดือนนะครับ แล้วแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะครับ เห็นสมควรหรือไม่กับเรื่องนี้สามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่อง Sir'Paak เช่นเดิมนะครับ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ